Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลาดีๆ เย็นๆ แห่งนี้นะผม ก็ยังมีศึกใหญ่ที่รอผมอยู่นะผมสำหรับศึกClash of Titan นะในเย็นนี้นะผม <laughs> ทำไมถามว่าผมต้องตีในเย็นนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นนั้น2 ทุ่ม2 ทุ่ม ลีกหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเราก็จะทำการเปิดขึ้นมานะผมก็มีน้อง FC หลายคนเลยพูดว่าจะเข้ามาต่อสู้ในลีกนี้นะผมเพราะว่าเพื่อแย่งชิงการ์ดม่วงทองแสนวิแวบนะผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำให้เรามีการ์ดที่แข็งแกร่งได้โดยที่ไม่ต้องเอาไปไฮบริดนะผมเพราะว่ามันแจกไฮบริดเลยแล้วก็ปลดล็อกด้วย <laughs> อัตราดอกแบงก์ก็สวยโรนนะผมก็พูดทุกคลิปแหละ500 500 500นะผมก็อย่าลืมไปสู้เคียงข้างกันกับพี่นะผมตัวผมเองก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะผมมาเตรียมระเบิดศึกฟาร์มมันกันสำหรับ Clash of Titan นะผม <laughs> ผมไม่ตีแพ็คใดเลยทั้งนั้นเพื่อเก็บออม dinosaur เอาไว้สู้ในศึกนี้ ล้วนๆเลยนะผม เพราะว่าแบงค์500รอผมอยู่ไม่ใช่ ornithocheirus นะผมนะอีกหนึ่งตัวตึงของสายนกเลยนะ ที่มีพลัง damage นั้นสุดแสนจะรุนแรงแล้วก็เรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียว <laughs> มา เป็นของฉันอีกสักใบหนึ่งก็แล้วกันโอ้โหตึงจะจัดเลย <laughs> อะไรจะขนาดนี้คันนี้นาด5 ยกแห่งจินตนาการนะ เราโอ้โหมีตัวยังไม่ฟื้นตัวหนึ่งด้วยอ่ะ ชิปแล้วชิปแล้ว1,500ใช่ไหม เล่นยากกันนะเนี่ย ดูจากทรงนะ เล่นยากจัดๆ <laughs> เราจะต้องมีตัวน้ำสักตัวหนึ่งที่มีเลือดเยอะนะผม เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าจะเอาเจ้าตัวไหนไปดีนะผม ต้องรับ damage ได้ทีหนึ่งนะผม ผมก็จะเอาเป็นไดโนสุคัตไปไม่เอาดีกว่าผมเอาพี่ยบไปดีกว่า พอเราเอาพี่ยบไปเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ต้องเปลี่ยนตัวใช่ไหมผมเดาว่ามันจะต้องเปลี่ยนตัวเราต้องมีนกสักตัวหนึ่งนะผม4,900เลยทีเดียวฝั่งนู้น โอ้ยอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ <laughs> แข็งแกร่งมากๆ4,900นี่เราจะต้องมีโอ้โหต้องมี damage แบบจังๆเลยนะ ผมดูว่าผมมีเอ้ยไม่ใช่นุกนี่เราต้องมีเนื้อนะผม <laughs> ถ้าเอานุกไปนี่เราตายอย่างเดียวนะผม เรา เอาคอนคเวนาเตอร์ไปกันแล้วกัน900นะผมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ แล้วก็พอมีพี่คอนเสร็จแล้วเราจะต้องมีแหนมสังหารนะผม แหนมนี่ต้องมี damage จัดๆเลยนะ4,300กับ5,500นะผม เรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียว damage จะจัดก็คงต้องเป็นตัวนี้นะผม867รับ damage ได้ไอ้2ทีเลยนะผม เรียกว่าแจ๋วแจ่มสุดๆ มาผมว่าได้แล้วแหละ ลุยกันดีฝ่านะครับผม1 ล้านบาทเลย มา <laughs> ดูซิว่าจะทำอะไรฉันได้หรือไม่ ป้องกันก่อนดีกว่ายังไงก็ต้องป้องกันไว้ <laughs> เพราะว่ามันมีสิทธิ์จัดการเราได้นะสำหรับเจ้าทีเร็กตัวนี้นะผมทีเร็กกระดองเต่าเปลี่ยนตัวโอเค เอ้ยโจมตีหนึ่งด้วยสุดจัด เจ๋วแจมทีนี้อัตราในการที่เราจะเก็บ stack ได้ก็มาแล้วนะผม <laughs> เป็นไปตามแผน Clash of Titans เนี่ยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยเก็บ stack นะผมเอ้ยแต่คราวนี้เก็บว่ะชิปแล้วชิปแล้วเอ้ยผมว่ามันไม่เก็บมันอาจจะป้องกันนะผมดังนั้นเก็บไปครบนั่นไงป้องกันจริงๆด้วย <laughs> เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ ยังไงแกก็เอาชนะฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันจะบอกให้เรียก stack มันนะผมว่ามันป้องกัน3ทุกคน เนอะป้องกัน3จริงๆด้วยเจ๋วแจม <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแกแค่มีเลือดกับ damage เยอะเท่านั้นเองโอเค ตั้มเข้าไปไม่เป็นอะไรนะผม เปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไงอะฝั่งนู้นไม่มี stack แล้วนะผมเสร็จเราอย่างแน่นอน <laughs> ตายซะเถอะด้วยพี่คอนของฉันนี่แหละโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายนะผมแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลยตายซะอย่าอยู่เลย จัดการมันพี่คอนนี่นะเรียบร้อยเอ้ยจริงเราป้องกันก็ได้นะป้องกันเพราะว่าตัวนี้ damage เยอะฝ่านะต้อง902นะผม <laughs> ผมลืมคิดไป ตายแล้วว่ะ ไม่โจมตีโอเค นี่แหละที่เรารอคอยนะผมเราก็เปลี่ยนตัวสิครับโอเค มา <laughs> แล้วเก็บ stack ไว้เพื่อนหมดเลยเรียก stack มันก่อน แน่ป้องกัน4นะผมแจ๋วมาเลยยิปโทไรแน็ก <laughs> มา ป้องกันไหม มาไม่เยอะป้องกันไว้ป้องกันไว้ <laughs> ป้องกันไว้ก่อนยังไงมันก็น่ากลัวอยู่ดีเพราะมันป้องกัน4แน่ๆมาเลยจะกิฟโทเน็ก โจมตี4เสร็จเรานะผม เอ้ยทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วเจ้าทีเร็กกระดองเต่าเสร็จฉันอย่างแน่นอน <laughs> เปลี่ยนตัวมา โจมตีแบบจังๆ ตายแน่นอนโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะผมโอเคแล้วเหลือไว้เพื่อน3สบายตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะบังอาจ มาทำหน้าตาหล่อเหล่าตรงนี้นี่ไงเห็นไหมเลเวล21เองนะผมมีเลือด 5,500 เลยทีเดียว เลือดเยอะมากโจมตี4ไปดิครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยผมลงไปนอนกองแต่ผมไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเราก็ยังหลุม 2-1 <laughs> เรียกว่าสุดจัดจริงๆแล้วมันก็ไม่มี stack แล้วเราไม่ใช้ไม้ตายก็ไม่เป็นไรนะผมออกมา เพราะว่าต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะฟื้นตัวได้ มันเป็นเรียกว่าแผนสไตล์การลุกเร็วโอเค ชนะแล้วนะผม <laughs> ผ่านไปได้ด้วยเด ยกแรกก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะผมโอเคชนะได้แบบ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ยกนี้ <laughs> ยกนี้เลยเรียกว่าโคตรตึงเลยทีเดียว เราจะเอาตัวอะไรไปเล่นกับมันดีนะที่จะ 7,200 เลยนะยังไงเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งนะผม โอ้โหเล่นยากว่ะ <laughs> เล่นยากจะจัดเลยทีเดียว 7,200 เลยนะ เราก็ต้องมีตัว คิดไม่ตกเลย <laughs> พืชนี้ผมจะเรียกเป็นโดโดไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมพอมีโดโดเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเนื้อมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนเนื้อมาเราจะใช้น้ำล้มมันนะผมน้ำที่แข็งแกร่งเลยนะ ต้องแข็งแกร่งอีกแล้ว <laughs> มันไม่ได้ว่ะมันต้องแข็งแกร่งทุกตาอาการนี้ ก็เรียกว่ามันเตรียมมาให้เราแบบสุดจัดเลยทีเดียว เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมสำหรับน้ำเอาไว้ล้มเจ้าอินโดแรปเตอร์ gen 2นะผมพอจากนั้นมันจะเหลือพืชกับนุกนะผมซึ่งนุกนี่เลือดเยอะมากดังนั้นเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งที่ทรงพลังแข็งแกร่งแล้วก็แข็งกร้าวด้วยรับ damage ได้ทีหนึ่ง <laughs> รับ damage ได้ทีหนึ่งจะไหวหรือวะเนี่ย833นะผมตัวนี้900แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อตาหน้าด้วยนะผมโอเคผมว่าน่าจะ ได้อยู่นะมันต้องได้เชื่อดิ นะต้องเชื่อในพลังของตัวเองมาลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> แกล้มฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก ไคโอโรโบจีเนียนี่เนี่ยไม่ป้องกันใดๆนะผมโอเคมันไม่เก็บ stack เราคิดเอาไว้ยังไงเราก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันอาจจะโจมตีเปลี่ยนตัวทันทีเลยอ่ะโอ้โห เป็นไปตามแผน 2,400 เยอะมาก damage มึงเยอะมากโอเค อย่างนี้เราเก็บ stack ให้หมดนะผมเรียกว่าไม่สนใดๆทั้งนั้นเพราะว่าป้องกันไปก็ไม่อยู่แล้วนะผมอุ้ยอย่างนี้ป้องกัน2ก็ได้ว่ะมันป้องกัน1นะ <laughs> โจมตี2โดนดิครับอย่างเงี้ยเอ้ยโดนตบไปทีนึงโดโดไปเลยนะผม1ตัวแล้วแต่ว่า stack เราเต็มแล้วโอเค สวยโหลดหวานหมู <laughs> จะทำอะไรเราได้อินโดแรปเตอร์ gen 2โจมตี3ตายอีกตัวดิครับอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ยังไงโดโดเราก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเปลี่ยนตัว โอเคถ้าล้มไม่เจ้าตัวปัญหานี้ไปได้นะอะไรก็จบแล้วนะผมโอเคเหลือ4นะผมตายอย่าอยู่เลย ฟาดหางใส่มันนี่นะ 5,400 ลงไปนอนกองโอ้โห 1,800 เลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมันจะโจมตี3เหลือ1หรือเปล่า <laughs> มีสิทธิ์โจมตี4โอเค เรียกว่าซัดกันแบบจังๆจะแจ้ง เราต้องโจมตีเยอะมากเลยเนี่ย แล้วเรารับ damage ได้ทีเดียวนะผมแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวไปด้วยเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะผม โอ้โหลุ้นมากโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4พอดีแล้ว <laughs> แล้วก็ป้องกัน3นะผมโอเคอยู่ได้แน่ๆมึงตาย นี่นะกัดเข้าให้ ผมลุ้นมากกลัวว่าโจมตี4มันไม่ตายนะผมถ้าโจมตี5เราแพ้เลย <laughs> เรียกว่าเราแพ้เลยเพราะโดโด้ทำอะไรมันไม่ได้อย่างแน่นอนนะผมโอเค มันป้องกันอยู่แล้วเรารู้ดังนั้นเปลี่ยนตัวมานะผม <laughs> โดโดกูก็ไม่เพิ่มซะงั้น <laughs> ไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรป้องกัน4นะผมมาเลยอาโมมาตาแข็งแกร่งมากเลเวล10แก้วนะผม ก็เป็นตัวใส่ต้นๆเลยนะตัวต้นๆของสายพืชตัวใส่ต้นๆโอเคมึงตายทีเนี้ย จัดการมันด้วยท่าไม้ตายของเรายาวมันไว้ ยังไงก็แล้วแต่ เราต้องเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นนี่นะโชว์ท่ามงหนีมงไปที2ทีเรียบร้อยโอ้โหเลขสวยมาก 9,996 ม่วงชนะไปแล้ว ก็ผ่านยก2ไปได้นะผมมายกต่อไปนะผมโอ้โห ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พูดเลย <laughs> ไม่เท่าไหร่อาการเนี้ยต้องมีเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เราต้องมีเยอะนะเพราะว่าเรารับ damage ไม่ได้นะผมเราต้องรับ damage ได้สักทีหนึ่งนะสำหรับตัวน้ำนะผม 1,740 โอ้มี 1,738 เองไม่พอนะผมดังนั้นต้องใช้ชุดบนแล้วว่ะทุกคนไม่ได้แล้วว่ะเราต้องใช้ชุดบนนะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผม 2,200 รับได้แน่นอนนะผมแล้วพอ 2,200 ปุ๊บมันเปลี่ยนตัวมาเมื่อมันเปลี่ยนพืชมาเราจะใช้เนื้อสังหารมันนะผม อุ้ยเราเตรียมไว้เยอะแยะหมดเนื้อเนี่ยโอ้โหตัวนี้ก็พอแล้วมั้ง แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมีน้ำไว้ขยี้มันนะผมอุ้ยน้ำตัวพลังแรงนี่ไปหมดแล้ววะ <laughs> พลังแรงนี่ไปหมดแล้ววะไม่เท่าไหร่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะเอาบิดแดงสังหารไปก่อนแล้วกัน อุ้ยยังเหลือเพียบเลยตัวน้ำยังไม่เท่าไหร่มาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> ดูสิดู damage 990 <laughs> ถ้าเราไม่ป้องกันนี่เราก็อยู่ไม่ได้จริงๆ <laughs> เรียกว่ามันโจมตีเราไปเลยนี่ขนาดมันแพ้ธาตุนะเนี่ยชิบหายจะจัดเลยทีเดียวสไปโนทาสุคัสนะผมเอ้ยเจ็บจุกแต่ก็ยังอยู่ได้นะผม มันหมด stack ไปแล้วใช่ไหมเราก็จะป้องกัน1แล้วก็เหลือ1นะผม <laughs> เรียกว่ามีแผนการร้ายสุดๆอะเอาได้ไม่เปลี่ยนตัวด้วยอะก็ได้ดิจะเอากันอย่างนี้ก็ได้มา ถ้าเราโจมตีมันนี่ เราเหลือน้ำนี่เราจะล้มได้ไหมผมว่าไม่น่าล้มได้นะผมเก็บ stack ไว้ดีกว่าโอเคเก็บไว้4นะผมยังไงก็ต้องเล่นแผนเดิมนะผม <laughs> จะเอามาเปลี่ยนตัวตอนนี้แต่ก็ดีเข้าทางเรานะผม ไม่โจมตีด้วยเจ้าจำสุดๆเมื่อไม่โจมตีอย่างนี้ก็ช่างมัน <laughs> อ้าวไปป้องกันซะแล้วนะผมมีแอบเก็บ stack ไหมไม่มีนะผมเสร็จเราทีนี้ <laughs> ฉันตีพวกแกจนฉันรู้แล้วว่าแกไม่เก็บ stack เอาไว้นี่เพราะว่า Clash of Titan กี่สมัยมาแล้วที่ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับพวกแกเปลี่ยนตัวสิครับ ออกมาพี่คอนโชว์เทพจริงๆวันนี้ โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายแล้วเหลือให้เพื่อนนะผมเมืองตาย <laughs> อีกัวโนสุคัตละนี่นะ เออาก็เล่นม่วงวิบวับบิดแดงอย่างเงี้ย เรียกว่าไม่เกรงใจเราเลยทีเดียว <laughs> ออกมาเป็นครั้งที่2แล้วนะ แกจะต้องโดนฉันไล่ล่าสังหารโจมตีใส่โอ้โหมีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กดีแล้วแหละ <laughs> เรียกว่าดีแล้วแหละ นั่นตะกี้แกทำอะไรฉันไว้ แกเล่นกัดง่วมๆใส่ฉันอย่างเดียวทีนี้แหละฉันจะไม่ให้อภัยใดๆแกทั้งนั้นอีกแล้ว <laughs> ตายตาม อีกัวโนสุคัตไปซะเถอะนี่นะเจ้าอินโดมินัสเล็กเจน2ไอตัวพลังแรงนี่ออกมาอีกแล้ว <laughs> ได้อย่างนี้เดี๋ยวเฮ้ยตะกี้มันเปลี่ยนกับตัวนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไอตัวนี้ไม่ใช่เหรอที่ง่วมๆใส่เราแสดงว่าเราล้างแค้นผิดตัวแต่ก็ช่างมันฉันนี่แหละจะเอาคืนทุกตัว ไม่ว่าแกจะเป็นใครก็ตามนี่นะกัดเขาให้ตายไปเอื้อ 6,662 ชนะไปเลย <laughs> มา ยกที่4นะผมก็มาพร้อมกับเด็กดื้อนะแต่เราจะไม่สนใจอะไรเด็กดื้อโอ้ย เจ้าแจมสดๆมันน่าจะอย่างนี้ต้องนานแล้วอ่ะโอ้โห อย่างนี้แหละค่อยเล่นง่ายหน่อยทุกคน <laughs> โอเค ก็ 5,000 กับ 6,000 อุ้ยไม่เยอะเชื่อเด็ เชื่อเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็น่าจะไหวแล้วนะผมแล้วก็เอาป้าเล็กสี แล้วพอมีป้าเล็กสีเสร็จแล้วเราก็ต้องมีตัว damage แบบนี้วะ ไม่ได้วะ damage มันต้องจัด999ไปเลยโอเค <laughs> แค่นี้อะไรก็ล้มเราไม่ได้ความเก่งเรามันมีนะถ้าพูดกันจริงๆ999ผมว่ามันโหดไปว่ะเอาแค่นี้ก็พอ862ก็พอนะผม <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> ตัวแรกก็841เข้าไปแล้ว ป้องกันนี่ครับไม่ป้องกันจะอยู่ได้ <laughs> ดูจากอาการแล้วอาจจะโจมตีถึง 2,189 ก็ได้นะผมดังนั้นต้องป้องกันไว้ก่อนโจมตี2ทีนี้ล่ะง่ายแล้ว <laughs> เอาเด้ คิดว่ามันมีเลือด 5,000 ไงมันเลยใส่ยับยับแต่ก็ดีเหมือนกันชอบอย่างเงี้ยชอบเลยบอทเล่นอย่างเงี้ยเอ้ยโจมตียับยับจริงๆเอ้ย <laughs> อดทนไว้เลนจีเนียนายทำดีเพื่อเพื่อนแล้ว เราจะชนะหรือแพ้ขึ้นอยู่กับนายอย่างเดียว นายเท่านั้นที่จะพาทีมนี้คว้าแชมป์โจมตี3โอเค เอื้อราจากลาขาดเลยทีเดียว <laughs> โอเคเอามาป้าเล็กซี่ โชว์หน่อยป้า ได้เลยหลอนๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ผมต้องโจมตียัน4เลยนะแล้วก็6,000 6อุ้ย6,000นี่เราโจมตี4เราก็ล้มได้อุ้ยมัน3,200เลยเหรอ กูบ้าไปแล้วผมลืมดูตัวสุดท้ายไปพลังโจมตี3,200เยอะไปไหนเนี่ยเราต้องป้องกันหน่อยไหม 1,800เราป้องกันได้นะป้องกัน1 2 3แล้วกัดสวน ป้องกัน1 2 3แล้วกัดสวน กัดสวนนี้เราก็ต้องกัดถึง4เหมือนกันเราจะเหลือแค่1เหลือแค่1มันกัดเรา2เราตาย โอ้คำนวณยากเหมือนกัน <laughs> คำนวณยากเหมือนกัน ได้ดิว่าได้เชื่อดิ1 2 1 2 3เหลือ1โอเคมาใช้สูตรนี้นะผมงับเข้าให้นี่นะเอาเด้ถ้าแพ้ก็เลือกใหม่ไม่กลัวหรอกตัวเหลือเพียบ <laughs> มาเลย ใส่เข้ามา Giga Attack มาดูซิว่าใครจะเจ๋วแน่กว่ากันโจมตีสี่ตายดิครับอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ตายพูดเล่น <laughs> โอเค แล้วเราก็โจมตีมัน1 2 3 4เหมือนเดิมแล้วเราก็เหลือ1นะผม เพราะว่าถ้ามันจะล้มป้ายเล็กซี่มันต้องโจมตี2นะผมนี่คำนวณมาแล้ว เมื่อมันโจมตี2มันก็จะเหลือ stack แค่2แต่เรามี stack 5นะผมดังนั้นชนะชัวร์ <laughs> มันเป็นแผนของฉันยังไงล่ะ นี่นะเขาเรียกว่ามัดมือชกนะผม <laughs> นี่ไงเห็นไหม นั้นก็จะมี stack แค่2เท่านั้นแต่เราจะมี stack 3กัดมันเลยกงโกลูกพ่ออย่ามันไว้นี่นะ ตายเรียบร้อย คำนวณมาอย่างดี เรียกว่าลงล็อกจัดๆโอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผมมายกสุดท้ายกับการรับแก๊สไปนะผมโอ้ย 8,100 เลย <laughs> อะไรจะเยอะขนาดนี้แต่ว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วว่าธาตุน้ำเราทรงพลังนะผมต้องล้มได้อย่างแน่นอนใน 8,100 เนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องหาตัวน้ำที่ กงโกฉันต้องใช้นายแล้ววะนะเพราะว่า 1,700 เลยนะฝั่งนู้น <laughs> 1,700 เลยนะแล้วเราต้องมีเนื้อ2ตัว ไม่ใช่เนื้อ2ตัวเนื้อตัวหนึ่งนะผม พี่เรากดสุดๆเลยเอาแอร์โคไปเล่นนะผมแล้วก็กงโกซูคัสนะผมน่าจะไหวแล้วแหละ ได้เชื่อดิสู้ได้หมดอะทั่วอาราชอาชนาจักร <laughs> เรียกยังเรียกไม่ถูกเลยอะไปลุยกันดีกว่านะผม มา ในที่สุดฉันก็ได้เอากงโกมาถึง2ตัว ตัวแรกเอามารับ ถึง 2,500 นะไม่รู้ว่าแต่ผมป้องกันไว้ก่อนอันตรายมาก <laughs> อินโดแรปเตอร์ตัวนี้อันตรายมากดำปีหลีมาเลยทีเดียว ดูสิมันโจมตี2โอเค เอ้ยรับได้สบาย <laughs> มาเก็บ stack เอาไว้นะผมมันจะเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวเราก็ไม่สนเราจะขยี้ให้หมดนะผมมาเปลี่ยนตัวโอเคเป็นไปตามแผน <laughs> เฮ้ยก็ไม่สนใดๆนะผมเพราะว่าเก็บ stack ครบแล้ว กงโกตัวนี้ถือว่าเป็นกงโกซูแคทที่ทำเพื่อพี่น้องทุกคน <laughs> ในคอกในฝูงมา ไม่โจมตีโอ้โหโอกาสชนะสูงมากถ้ามันไม่โจมตีเนี่ย ป้องกัน3นะผม เดี๋ยวแจมดูบานแฉ่งดิเลเวล3เบ็ดโอ้โห 8,100 บ้าไปแล้ว 8,100 นี่คือบ้าไปแล้วอะเลือด โอ้โหเลือดเยอะมาก 8,100 มา ตั้งแต่สู้มาตัวนี้เลือดเยอะกว่าสุดเลยมั้งเนี่ย 8,100 เนี่ยตั้งแต่ผมเจอมานะผมมา ดูที่โจมตีเท่าไหร่ไม่โจมตีไม่ได้แต่เราก็ต้องกดดันมันไว้ก่อนกดดันมันด้วย stack นะผม ยังไงต้องให้มันโจมตีออกอาวุธก่อน นี่ป้องกันสี่เอาเด็กกูเล่นกับมึงได้ทั้งวันนะ <laughs> เรียกว่ายังไงเราต้องชนะในยกนี้เท่านั้นอันนี้เอาแด้กงโกเราต้องรอดฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ อย่าให้มันตายไปไม่ได้ง่ายไม่ได้นะผมเพราะว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้วยังไงเราก็ต้องเฟียสไว้ก่อนเราไม่ยอมถอย โจมตีสี่บอกแล้วเราไม่ยอมถอยนะผมเอ้ยได้ตัวจัดจาน <laughs> มา เปลี่ยนตัว เอาแอร์โคมาเลยนะผมตั้งใจเหลือ stack ให้เยอะที่สุดโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลย4 <laughs> มึงตาย ออกมา3เที่ยวไม่เข็ดใช่ไหมมัน3หรือ4เที่ยววะอีโกโนดอนเนี่ยไอโกซูแคนนะผม <laughs> อีโกโนดอนอะไร 8,100 เยอะมากอีโพซอรัสนะผมก็ตัวนี้แหละที่เราจะตีแย่งชิงเงินวันพรุ่งนี้นะผมโอเค ป้องกันมันไว้แอร์โค อย่าไปปล่อยมันไว้ เพราะว่าตัวเราเองก็มีสิทธิ์ล้มมันได้เหมือนกันความเก่งเรามันมีเอาเด้ มันจะได้รู้ว่าใครคือสายเนื้อที่แท้จริง <laughs> ใครกันแน่คือสายเนื้อที่แท้ทรูมา แน่ป้องกันเอาไว้นะผม นี่ให้มันรู้จัก regen ระดับ3มั่งโอ้โหดูดีเลือดมันเยอะกว่า3เท่าอ่ะ <laughs> เลือดมันเยอะกว่า3เท่าอ่ะมันได้อย่างงี้ดิ ไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โถป้องเอาไว้ป้องเอาไว้เรา เอาป้องกัน4เหมือนกันเอาแด้ ไม่ยอมอยู่แล้ว AI มันทนไม่ได้หรอกเชื่อดิ มันใส่แบบ จู่โจมมันต้องจู่โจมเราอดใจไม่ไหวต้องโจมอ่ะ ชักรำคาญแล้วเดี๋ยว อันนี้มี900ใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนตัวไปมันต้องซ้ำเราแน่ๆเลยผมเปลี่ยนตัว <laughs> มาแล้วก็เก็บ stack ไว้นะผมอย่างงี้หลอกล่อให้มันซ้ำเรานะผม <laughs> มันรู้อยู่แล้วว่าเราป้องกัน4มานานแล้วทีนี้มันต้องโจมตี4แน่ๆนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วต้องใช้เหยื่อล่อเอ้ยไม่ตายนะผมทีนี้ล่ะมึงตายกูจะใส่มึงให้หมด ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ จะใส่ให้ยับโจมตี5เท่านั้นโอเค ก็ยังสู้ได้อยู่นะผมงับก็ให้นี่นะได้แก้แค้นสักที <laughs> ออกมาจริงๆป้องกัน3ก็ไม่อยู่แล้วว่ามีเป็นพัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะจบด้วยแอร์โทก็แล้วกันมา เอาตัวสุดท้ายมาแค่แบบว่ามายืนข่มเท่านั้นโจมตี3ว่ะครั้งแรกเลยนะที่มันโจมตีไม่สุดแม็ก <laughs> มันรู้ stack ของเราไม่รู้นะผม รู้ดิจริงๆเรามันต้องคิดว่าเราต้องป้องกัน3ดิแต่ว่าอันนี้มันตีสุ่มช่างมันแอร์โคจัดการมัน <laughs> ให้มันรู้กันไปนี่นะเรียบร้อยแพ็คนกแต่ไม่มีนกสักตัว เฮ้ยก็มีนกตัวหนึ่งไงไข่ไอ้นี่ไงไคโอโรโบจีเนียไงนอกนั้นก็ไม่มีเลย <laughs> มาได้แล้วนะผม ornithocheirus ว้าย 2,500 อาหารนะผม ornithocheirus ว้าว JW อีก 1,300 นะผมมาซึมปลดล็อก ornithocheirus ว้าวได้แล้วจะดีใจทำไมนักหนาเนี่ย <laughs> มึงก็ปลดล็อกไปต้องนานแล้วไม่ใช่เหรอโอเค ก็ได้แต้มเพิ่มขึ้นมาอีกนะสำหรับเจ้าเอมเบอร์ทั้งหลายนะผมนั่นเดี๋ยวไว้มันเปิดเมื่อไหร่ก็ตีมันนะ <laughs> อ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันนะผมก็เหลือแค่8วันเท่านั้นนะสำหรับใครที่ยังได้ไม่ครบนะตัวพี่เองก็ยังได้ไม่ครบนะผมก็ยังขาดอยู่นิดหน่อยแต่ว่าจะพยายามไล่ให้ครบนะผมแล้วแพ็คมันผมก็ตีไปแล้วนะอ่ะ พอจริงแล้วนะสำหรับช่วงเวลาเย็นๆนี้นะผมก็ได้โชว์เดือดในศึก Clash of Titan ไปแล้วนะถ้าใครได้ตีแพ็คเดียวกัน Clash of Titan แล้วได้ตัวหรือไม่ได้ตัวก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบเท่านั้นเองตอนนี้อ่ะไปจริงแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ